เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon's Friends เจ็ดแปดหนึ่งสองกันเลยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการนะฮะเล่น Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า Infectious Smile กันนั่นเองนะครับผมหรือเป็น map ที่ว่าเราจะต้องทำการสร้างรอยยิ้มกันนั่นเองนะครับผมวู้ฮู้ซึ่งวันนี้นะฮะก็อยู่กับเพื่อนลาน่าคนเดิมนะฮะผมซึ่ง คลิปนี้นะฮะเจ้าลาน่านะฮะผมให้ผมนะฮะมาเล่น map นี้กับเขานะฮะซึ่งจะบอกไว้จะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่า map นี้มันค่อนข้าง
เก่ามากเลยนะฮะ
ซึ่งเก่าแบบว่าเก่าแบบมากๆเลยนะฮะอุ้ย อะไรไหวนี่อุ้ยมันมีเสียงเพลงเนี่ยขอปิดก่อนนะฮะ โอเค ซึ่ง map นี้มันค่อนข้างเก่ามากเลยนะฮะแต่เพื่อนผมก็อยากให้เล่นด้วยเนาะ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยกับเขาเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งตอนนี้เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างด้วยนะฮะ เหมือนจะมีคนนะฮะทำการเออหูอะไรลงมาปิดเนี่ย มันเป็นภูเขานะฮะคล้ายๆภูเขาเลยนะฮะทุกคนตอนนี้เหมือนเป็นภูเขานะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้นะฮะ เอ๊ะแต่เหมือนตรงนี้นะฮะจะเข้ามาได้นะฮะ เหมือนจะเป็นการสร้างรอยยิ้มนะฮะ ถ้าคุณไม่มี ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าเครียดๆเบื่อๆอะไรอย่างงี้นะ คุณก็จะต้องมาถ่ายรูปนะฮะผม ซึ่งถ่ายรูปนี้นะฮะเป็นถ่ายการถ่ายรูปที่ค่อนข้างสยองมากเลยนะฮะ ถามว่าสยองยังไงสยองแบบนี้นะฮะ จะมันก็ก็จะเป็นการเปลี่ยน เฮ้ยเสียงยังดังเลย ฉันมีความรักแล้วมาเรามานะฮะตามหาคนที่ยังไม่มีรอยยิ้มกันนะฮะอย่างเพื่อนลาน่านั่นเองครับผมตัวอยู่ไหนเอ่ย โอ๊ะ <laughs> ตายมันเป็นการนะฮะสร้างรอยยิ้มนะฮะจนกว่าจะตายนั่นเองหรือถ้าไปใน Google Translate ก็จะรอยยิ้มที่ติดเชื้อนั่นเองนะครับผมหรือถ้า Google Translate อ่านก็จะเป็นแบบนี้
Infectious smile.
แบบนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็ อาจจะไม่รู้จะพูดอะไรเยอะให้เยอะนะฮะในแบบนี้เพราะว่า ผมไม่รู้นะฮะว่าแบบมันเล่นยังไงนะฮะก็อาจจะแบบว่าดูคนอื่นเล่นมาแล้วเห็นคนอื่นเล่นมาอะไรอย่างงี้ก็ดูจะสนุกเนาะแต่ก็เหมือนจะเป็น map สร้างอันสร้างเขาเรียกว่า map สร้างรอยยิ้มนะฮะอันนี้ซึ่งเป็น map อุ้ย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  ขึ้นขึ้นขึ้น โคตรหลอนแล้วทุกคนว้าย เฮ้ยผมกลัวอย่าอืมขึ้นไปดีกว่า ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมันหลอนมากเลยนะฮะโอ้โห เกือบแล้วนะฮะเฉียดไปนิดเดียว แม่แบบนี้คนสร้างนี่ สงสัยคงแบบอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มแน่เลยนะฮะเลยทำการสร้างแบบนี้ นะสร้างแบบนี้แน่เลยนะทุกคน ซึ่งผมก็จะไม่ทำการยิ้มนะฮะแบบ ยิ้มนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้เราฮะเราน่าจะแบบเปลี่ยนพวกหน้าตาการยิ้มได้เนาะซึ่งก็ ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าจะให้มันยิ้มได้ยังไงนะฮะอันนี้ก็ ผมก็ยังอยู่เลเวลสามเหมือนเดิมเลเวลสองอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ผมจะต้องทำการซื้อผมจะต้องทำการเอา button มานะฮะผมเพื่อมาทำการเคาะคนที่มายิ้มใส่ผมนะ โดยเฉพาะไอ้ข้างล่างไงเดี๋ยวขอลงไปจัดการกัน น้อยเคยจะมายิ้มใส่ฉัน มา ตอนนี้นะฮะผมมีขวดกับอ่าไม้ตาเบสบอลนะฮะ ซึ่งตอนนี้ลาน่าผมอยู่ stage สาม <laughs> เราจะไม่เกย์นะฮะ ผมจะทำการเอาไม้นะฮะตีคนที่มันจะมายิ้มใส่ผม อืม
สวัสดีครับ
อะไร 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 ยิ้มใส่ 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 ใครจะมายิ้มใส่ต้องโดนแบบนี้นะฮะ กลับไปเลยนะฮะ เล่นเกินนะฮะตอนนี้ เฮ้ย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 ไม่โดน โดนปะเนี่ย ไม่โดนนะฮะตอนนี้ ชึบ โอ้โห แบบก็ไม่เล่นเล่นไม่ยากมากนะฮะ ก็แบบว่าเป็นแมวที่ทุกคนต้องมาทำการยิ้มมันเอง โว้ยิ้มนะฮะ อืมชอบคุณลาน่านะฮะ ตอนซึ่งตอนนี้นะฮะลาน่าอยู่ไหนผมก็ไม่เห็นเลย ถ้าเกิดว่าเฉลยโอ้เฉลยเลยดีกว่านะฮะ ผมก็อยากเล่นลาน่าบ่อยนะฮะ ก็จะเล่นลาน่าบ้างนะฮะ แต่ว่าถ้าเพื่อนผมที่แท้จริงนะฮะเขาชื่อว่าน้องฉลามมันเองนะฮะผมใช่ไหมเฮ้ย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 อะไรเนี่ย โอ้โหโผล่มาได้จังหวะจริงๆ <laughs> สุดยอด สุดยอดเลย โอ้โห เดี๋ยวผมต้องหาอะไรไปจัดการเจ้าลาน่าสักหน่อยแล้วทุกคน ผมเอาขวดนะฮะ มาดิ มานี่ดิ มานี่ดิ มาดิ มาดิ มาเลย มาเลย อยากโดนเหรอ อยากโดนเหรออ้าอ้าอ้าเฮ้ย ช่วยด้วย โอ้โห โอ้ อะไรของมันเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะต้องทำการหาวิธีจัดการเจ้าลาน่าเจ้าอายให้ได้นะครับผม เจ้าอาย เจ้าอายแสบจริงๆโอ้โหรอสามสองรออีกสามสองสิบวิรออีกสามสิบวิเว้ย สุดยอดไปเลย เฮ้ย ใครลงมาตะกี้แบบแวบเซ่คุณๆนะเนี่ยตะกี้อ่ะ ฮึบอุ้ยชิตุมเย้ เย้โอ้โห แบบนี้นะฮะ ก็เป็น map ที่ค่อนข้างบอกต้องบอกเลยว่าคือเก่ามากๆเลยนะฮะ เรียกง่ายๆคือเก่าเก่าเก่านะฮะ กับเก่ามากๆเลยใช่ไหมคุณลินฮะโหคือแบบว่าเก่าจะไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะทุกคน ใครมันยืนอยู่ข้างหลัง ใครมันยืนอยู่ข้างหลังแป๊บนึง เดี๋ยวหยิบขวดไปเคาะแป๊บนึง เอาไปเลยเพื่อนเอาเลย เฮ้ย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 ไอ้นี่นี่ก็เอาฉันยิ้มอย่างเดียวนะ ฉันจะไม่ยิ้มคนเดียว <laughs> นายนี่มัน สอนจริง มาดิ มาดิ <laughs> อุ้ยกูมันมีสปริงไหมในแบบนี้เนี่ย อ่ามันมีสปริงไหมในแบบนี้แต่ถามนิดนึง โอ้ย Map นี้รู้สึกว่าจะมีเสียงเพลงแล้วเนาะ อุ้ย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  ออกมาก่อนออกมาก่อนมาอยู่อย่างนี้ด้วยอ่ะ เออ ตรงนี้ก็อาจจะ ไม่มั่นใจนะว่าตรงนี้มันจะมีอะไรมาปิดบังตรงนี้หรือเปล่านะฮะซึ่งตอนนี้ก็ เหมือนจะหินถล่มนะฮะตรงนี้ โอ้โหซึ่ง Map มันติดแต่ฝั่งนู้นนะฮะแต่ฝั่งนี้มันไม่ได้ปิดเนาะ ก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือ ปิดลิขสิทธิ์เพลงก่อน เดี๋ยวติดนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็มาทำการหยิบขวดมานะฮะ อันนี้ผมมีอ่าแบตนะฮะที่พร้อมจะตี ใครสักคนใน map map นี้ มันขึ้นลิฟต์ได้ไหมเอ่ยแบบนี้โอ้ เยี่ยมเลย <laughs> ใบเลื่อยมาจากไหนเยอะแยะ อู้ฉันไม่อยากยิ้มฉันไม่อยากยิ้ม อย่าตามมา กระโดดดึง ฮึบ อืมฉันจะไม่มีวันให้ใครขึ้นมาหาฉันได้ไม่ว่าจะเป็นน้องอายก็ตาม <laughs> ไอ้ นายจะมาหาฉันเสียงอายนั้นเสียงของอายนั้นค่อนข้างดังซะเหลือเกินนะฮะก็เลยทำการปรับเสียง กูไม่เห็นมึงหัวโตเนี่ย <laughs> ว่ามัน มันฮาซะมากกว่า เว้ยอะไรนะฉันติดอะไรนะฉันโดนตายเรียบร้อย You are final happy คุณคือคุณมีความยิ้ม ซึ่งตอนนี้ผมแซดอยู่นะฮะ <laughs> หลอนนะ ผมหลอนเพื่อนผมมาตอนนี้ ว้า อย่ามาอย่างงี้ ผมต้องรอนะฮะให้อ่า ผมต้องรอให้มันมีอาวุธนะฮะถึงจะโจมตี ได้นะฮะ ขึ้นมาสี่เจ้าหัวโต ดิ้งดิ้งดิ้งมาดิ มาดิ มาดิ มาดิลงมาดิลงมาดิ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเป็นไงโดนยี่สิบสองนาฬิกาเฟรนทานแรงปืนสามสองไปซะไอ้หนู <laughs> อะไรของผมเนี่ย คือ map นี้ก็ผมก็จะพยายามนะฮะทำให้มันดูสนุกที่สุดนะฮะเพราะว่า map นี้มันค่อนข้างเก่าแล้วก็มันจะไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราต้องรอ ขวดอ่ะไม่ต้องรอแล้วนะฮะมาได้ขวดแล้ว จัดการไอ้ที่มันนี่เนียนจริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ยโอ้โห ได้เวลาลองเอา โอ้โห ได้เวลาต้องกอดยิ้มแล้วนะฮะถึงเวลาแล้วนะครับผม โอเค ต้องรออีกสามสิบกว่าวินะฮะตอนนี้ มานะฮะตอนนี้ก็ทำการในหยิบไม้แบตนะฮะหยิบหยิบหยิบ หยิบได้แล้วนะฮะตอนนี้ไม้แบต ผมตกใจหมด โอ้มานี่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 เน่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 อย่าอย่า ไอหัวโตอย่า อะไร เฮ้ยทำอะไร มันคล้ายๆแบบว่าห้องแบบว่าทรมานบีบตายแล้วเนี่ย อืมเฮ้ย กูตกกระจายหมดเดี๋ยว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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเรียบร้อยเต่าตกลาวาตายด้วย Data นี่สุด safe จริงๆ Data ไม่ใช่ Data นะฮะ เดี๋ยวหยิบอาวุธกันถ้าใช้ปืนเนี่ยผมไปเห็นของช่องคอชชาวันทูเพย์มาเนาะเขาบอกว่าผมไปเห็นมาเขาคือต้องใช้อ่าอุปกรณ์นะฮะสำคัญสุดก็คืออ่าใช้ปืนซึ่งปืนนั้นต้องใช้ทั้งหมดสี่สิบ Robux ด้วยกันนะฮะซึ่งดังนั้นต้องเติมนะฮะซึ่งผมไม่ได้เติมนะฮะก็ไม่รู้จะฝากไว้กับใครดีนะฮะใช่ไหมเจ้าหัวโต ฉันไม่รู้สิฉันคือเจ้าฉันคือร้านหน้าหัวโตเองนะ เออนะฮะ เดี๋ยวมาทางนี้ โดนกับดักใครวางกับดักเนี้ยหนีดีกว่านะฮะอันนี้ อุ้ยเหมือนผมมาโดนมาตรงลูกกิ้งนะฮะ มาใครปล่อยอะไรมาข้างบนนี้หรือเปล่า เอ้ยเหมือนเราสามารถปล่อยอะไรก็ได้นะฮะตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ซึ่งอันนี้นะฮะเหมือนมีคนเหยียบอยู่เนาะ โอเค ซึ่งตอนนี้นะฮะก็จะมีคนนะฮะที่จะขึ้นมาหาผมนะฮะ ไอ้นายขึ้นมาหาเราหน่อยดิเราอยู่สักที่ไหนสักที่หนึ่งอะตอนนี้ ขอลบบอกแมปเนี้ย ขึ้นมาหาหน่อย ขึ้นมาหาหน่อยขึ้นมาหาหน่อย อะไรอะไร อยากโดนอยากโดนอยากโดนหรอ วิวิวิเรียบร้อยเรียบร้อยยังยัง เกือบแล้วนะฮะอันนี้ ลงไปลงไปลอง ลงไปอู้เชียโดนกู ขึ้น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  ขึ้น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 อ่า วันนี้จะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะของคนที่ไม่มีความยิ้มนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้มันก็ผมก็นะฮะจะไม่รู้จะทำการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองยิ้มได้ยังไงนะฮะซึ่งผมก็จะทำการนะฮะซึ่งผมก็จะทำการนะฮะเปลี่ยนหน้ายิ้มนะฮะให้กลายเป็นหน้าที่แบบว่า เป็นหน้าเศร้านะฮะซึ่งหน้าเศร้านะฮะผมซึ่งหน้าเศร้าเอ้ย ซึ่งหน้าเศร้านะฮะแล้วก็ต้องไปทำการเปลี่ยนอวตารนะฮะในเกมนี้เนาะ เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวนายจะได้เห็นฉันแบบว่าหน้าเศร้าๆนะ Head and body มันมีอันไหนที่มันแบบว่าเศร้าๆบ้าง เราจะเอาหน้าที่เป็นแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหน้าแบบว่านิ่งๆอันนิ่งๆไหมมันมีหน้านิ่งๆอยู่ อันเนี้ยพวกหน้านิ่งๆ เราจะเอาหน้าที่แบบว่าเศร้าๆไปเนาะ มันก็แบบพวกหน้านิ่งๆอะไรอย่างงี้เนาะ ผมก็จะเอา <laughs> หน้าที่แบบว่าเบื่อๆหน่อยอ่ะ ผมจะเลือกอันที่มาฟรีๆนะ ผมจะลองหาหาดู ซึ่งมันชื่อว่าอะไรเดี๋ยวผมไปหาแป๊บนึงนะทุกคนครับทุกคนคิดว่าถ้าไอเห็น หน้าตาแบบว่าเศร้าๆแบบนี้นะฮะเขาจะว่าเขาจะบอกผมว่าอะไรนะฮะผม โอเคเดี๋ยวเปลี่ยน skin เปลี่ยน skin ใบหน้าอีกหนึ่งเออ เราจะเอาแบบว่าเมลักยิ้มนิดเดียวพอนะฮะ <laughs> โอเค ครอบเลยเออแต่นั่นเหมือนหน้าตามันไม่เปลี่ยนนะ skin อะ <laughs> หน้าบึ้งมาแต่ไกลเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวต้องจัดการสักหน่อย ไม่เปลี่ยนมา โอ้โห ต้องการยิ้มต้องการยิ้มว่ะต้องการยิ้มมานี่หน่อย ต้องการยิ้มต้องการยิ้ม อะไรอะไรต้องการฉันไม่ต้องการ yes แบบนี้มันเก๋ <laughs> หยอก อย่าอย่า ไอคนนี้ไว้ใจไม่ได้ ชิปโอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้อุ้ย สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเกมนี้ก็ขอฝากกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน